ปิ้วปิ้วปิ้ว
อะไรนะต้นช้างร้องอะไรนั่นน่ะ
ไป
แล้วผมมาคนเดียวผมตีลังกา
ถ้าใส่ตัวนี้มา
ดูแลแฟนด้วย
ถ้าอีกตัวหนึ่งมาแล้วข้ามไม่ได้
Hello สิงคโปร์
รูปหนึ่งนะครับ รูปหนึ่งครับ
สิงคโปร์ไม่เคยเจอน้ำตกครับผม
มืดเลยขนาดไอโฟนขนาดเนี้ย
สว่างเลยเนี่ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันใหม่นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับผม วันนี้เราจะพาพี่ FC เข้าในป่านะครับ พาไปชมบรรยากาศ ในป่าดิบชื้นนะครับวันนี้ก็เรามากันเยอะนะครับมาที่ลานครับผมก็จะมา ข้างหน้านะครับผมจะมาตัดทางให้พี่ FC เรานะครับผม วันนี้ก็เราติดตามกันดูว่าเราจะไปถึงไหน นะครับผม อย่าลืม ส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาแกะอันนี้พอดีเจ้าพ่อ
ใช่ต้นอะไรนะต้นช้างร้องอะไรนั่นน่ะ
นี่ครับเก็บตีเที่ยวในป่านะครับ
แล้วผมมาคนเดียวผมตีลังกา
ดีนะถ้าไม่เปลี่ยนกางเกงอ่ะ เพราะพี่หนามาคอยดาเนาะ ดีนะใส่ตัวนี้มา
ดูแลแฟนด้วย
ถ้าอีกตัวหนึ่งมา
โอ้โหร้อนมาก
ไข่
ไม้อีกนะ
จะมีคนมาอยู่
อ่า มี ยังมีอยู่ครับผม
หนึ่งสองสาม
ฮัลโหลสิงคโปร์
รูปหนึ่งนะครับ รูปหนึ่งครับ
นี่เหรอนี่เหรอคลิปเรา
สวยๆหนึ่งสองสามยิ้ม
ไทยแลนด์
หนึ่งสองสามไทยแลนด์
สิงคโปร์
ครับ
แล้วตัวละมาหน้าพี่เอ
โอ้โห อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
วันนี้นะครับเราก็ได้เดิน น้ำตกอิราวดีนะครับ
ถึงน้ำตกแล้ว สิงคโปร์ไม่เคยเจอน้ำตกครับผม อะไรแล้วถ่ายรูป
เดี๋ยวกลับรอ
ครับ
ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับเพื่อนว่าไอ้พาพี่เพียบเต้เข้ามาเที่ยวในป่า น้ำตกเล็กๆนะครับผม แล้วก็พี่ใหญ่ก็จะกลับแล้วนะพี่ใหญ่นะ
ปิ้ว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 
ผมก็ได้พาพี่เปียบที่เข้าไปในป่าลึก แต่ที่รีบร้อยเลยครับตอนนี้พวกผมก็ได้กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ นี่เลยพี่แอนเนี่ยโอ้โหไปด้วยเล่นน้ำมาด้วยเปรียบทำตัวเย็นสบายเลย
ค่ะอุ้ยถึงแล้วจริงๆด้วย
ก็ถึงแล้วพี่พี่เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาทางนี้ก็ได้เนี่ย
ใช่
แล้วว่า
จะเล่นน้ำ
มันมาอีกแล้ว ครับพี่ตอนนี้ก็เป็นคืนที่สองเลยนะครับผมสำหรับคืนนี้พวกผมก็ได้กลับมานอนอีกคืนนึงนะครับพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับพี่นะว่าเพื่อนๆพี่พี่ เอฟ ซี ก็จะอยู่ปาโน่นะครับผมพี่ เอฟ ซี ก็จะอยู่ปาโน่เลยนะครับ ก็ตอนนี้เขากำลัง จะไปหาปลากันนะครับลองดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม
อะไรก็ได้พี่ชมสบายสบาย ไม่ได้ซีเรียสนะพี่ชมอะไรก็ได้
มันดีนะ มันเป็นว่าภาษา มันที่เราเมื่อไรไม่ทราบมาหา
สวัสดีครับสวัสดีเช้าเลยนะครับผมนี่เพื่อแต่ก็ได้ตื่นขึ้นมาเลยนะครับนี่จะก็ไงบ้าง
ครับผมก็เมื่อคืนเออนอนเต็มอิ่มมากเลยครับผมก็นอนไว
เต็มอิ่ม
วิชาเถื่อนทั้งคืนเลยถึงดัง
เสียงดังใช่ไหมอือ
นอนอิ่มที่ไหนล่ะ
เจอกันตอนเช้านี่ก็โอ้ย
หนุ่มคุยกันเนี่ยโอ้โหยี่พี่อันนี้เนี่ยเป็นพ้นนานฮะเนี่ย
ผู้นำผู้นำ
คุยถึง story ตั้งแต่มต้นมปลายแล้วก็
ถึงปัจจุบันนี่ใช่ไหม
ถึงปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้เลย
ยาวเลยทีนี้
พี่ชานี่นอนดิ้น
คอมระยำตำบอลของแต่ละคน
พี่ชานอนดิ้นเมื่อคืนเป็นอะไรไม่รู้
ยี่จะเกินเนี่ยครับประวัติเยอะมากเลยโหเราได้มหนึ่งถึงอันนี้โอ้โหจะปริญญาโทโทไม่รู้จะโทยังไงแล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่
ด็อกเตอร์แล้ว
ด็อกเตอร์
จันเต้ก็ไม่มีคนนี้ก็ทำไร่ตลอด
ทำไร่
เด็กดี เคยบอกว่าน้องเต้เป็นเด็กไม่ดีอย่าเถียงผม ผมเห็นหมดเลย
โตมาก็มีแต่ละทำแต่ไร่
ฮะผมไม่ได้
โตมาก็ทำแต่สวนเพราะว่าเป็นลูกชาวสวน
แล้วพี่ชาด้วย
นี่อาจารย์ก็ เมื่อคืนนี้นะคือเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยรับเพื่อนมากเลยนะครับดูแลเพื่อนอย่างดีใกล้ชิดเลยนะครับ
ใช่ครับไปเฝ้าเพื่อนที่โรงพยาบาลแต่ว่าไม่อยู่โรงพยาบาล เฝ้าเพื่อนที่โรงพยาบาลแต่ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลครับไปหาผู้หญิง
จะไปไหนนะ
ขับรถเครื่องกับน้ำมันหมดนะ
เฮ้ยไปโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอไปหาเพื่อนที่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอน้ำมันหมดนะ
แต่โรงพยาบาลมันต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไง
ใช่
น้ำมันหมดเนี่ย
ไปไม่ถึงโรงพยาบาลใช่ไหม
น้ำมันหมดใช่ไหม
เออ
ครับจะว่ามาพักว่าจะโรงพยาบาลน้ำมันหมด
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกับพี่ๆกันนะครับเช้าเนี่ยเราจะพาพี่ๆ เอฟ ซีกลับบ้านกันแล้วนะครับผม อืม เอานี่ครับอาจารย์นะอาจารย์
สวัสดีครับ
นี่ไปดูพี่ส้มครับพี่ส้มไม่ได้ตื่นขึ้นมาเลยครับพี่
สวัสดียามเช้าค่ะ
คืนนี้นอนหลับแม่พี่
โอ้สบายมากค่ะ
นี่ฮาวมา
สบาย
นี่ฮาวมา
ไฮนี่ฮาว
เนี่ยนับเบื่อนี่ครับ
นี่ฮาวสวัสดีครับ
ก็เนี่ยน่าจะใช้ภาษา
ใช่เหรอ
น่าจะใช้ภาษาสิงคโปร์ใช่ไหมพี่
เยอะไหน
อ่า
รู้มาจาก
วันนี้จะกลับออกไปที่ โป่งแห้ง ไปพักโฮมสเตย์วันหนึ่งค่ะ จะพากัน
จริงเหรอเขาเรียนภาษาใช่ไหม
กินข้าวนิดๆหน่อยๆนะ
ครับ เช้านี้พี่ตุ๊กก็จะลงเขาด้วยมาม่าไหมเนี่ย
อ่าก่อนลงเขาต้องเพิ่ม
ก่อนเดินทางนะครับก่อนเดินทาง
ก่อนเดินทางต้อง กินมาม่าสักหน่อยค่ะจะบรรยากาศจะได้เหมือนเข้าป่าเนาะ
ครับ
เออถ้าเข้าป่าไม่กินมาม่าไม่ใช่เนาะต้องกินก่อน
ถ้าจะกินมาม่าต้องเข้าเซเว่น
<laughs> แต่นี่ไม่มีเซเว่นนะครับ อันนี้เซเว่นแห้งนะครับ
เซเว่นแห้ง
<laughs> ใช่ไหมพี่ยง พี่ยง อันนี้มันเป็นเซเว่นแห้งนั่น
บรรยากาศดีมากค่ะบรรยากาศดีมาก อืมคนไหนที่ไม่อยากมานะพลาดแล้วค่ะ
ขนาด
สุดยอด
ขนาดพี่ตัวอายุห้าสิบหกสิบยังเดินเที่ยวป่าได้เลยนะครับ
หกสิบแล้วค่ะหกสิบเอ็ดแล้วค่ะ
หกสิบกว่าเลยครับ พี่ก็อย่ามาเที่ยวครับผมได้นะครับผม
หกสิบกว่าแต่หน้าเด็กค่ะ
หน้า
นี่พี่ตัวนี่ครับนี่ครับพี่ตัวสวยมากครับ
อายุหกสิบเอ็ดดูดูหน้า
เขินเขิน
นี่น้องชายนะครับผม นี่นะครับ
แต่ว่าแต่ว่าพี่ส้มมาไปเสิร์ฟซอยแล้ว มันตึงขึ้นเยอะเลย
ประมาณนั้นแหละครับ
นี่ก็เบะ
เขาบอกว่าดูหน้าแล้วเหมือนสี่สิบห้า
นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นหัวหน้าทีนะครับ นี่ใช่ไหมจ๊ะแน่อันนี้ก็หัวหน้าทีใช่ไหม
ก็ผมจะพูดยังไงถ้าผมบอกว่าไอ้นั่นอายุสี่สิบกว่าเนี่ยพี่พี่ส้มจะหาว่าผมประชดอีก
โยงให้จริงใจหน่อยนะ
จริงใจจริง
นี่ก็คนหน้าที่อ๋อคนหน้าเผาครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผมสวัสดี
อายุ
อืม
ครับ
ชอบอายุชอบ
ครับผม เช้านี้พวกผม
ว่า
ไม่เอาน้ำหอม
ก็จะเตรียม ข้าวของจะเดินทางกลับบ้านกันนะ
ครับ
จะจะพับเพียบเดินทางกลับบ้านเนี่ยนะ
จะดูว่าเดี๋ยวเริ่มมีความเป็นอยังนี้
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะก็จะเดินทางกลับบ้านในเช้าเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันนอนกันที่ป่าเนี่ยสอง
มันความมันความ
สองคืนแล้วนะ
วันสามเออสามวันสองคืนนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพวกผมจะเก็บข้ามของ
ดูนะทางขึ้นนะ
เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านกันนี่ครับพี่ๆนะ
ทางนู้นขึ้นนะทางมันต่ำมัน
เออเอออุดมาที่เนี่ยเลอะเรือเขาเนี่ยจะ
อืม นี่ก็ไอ้หนุ่มๆคนนี้ก็คุยกันยังไม่จบนะครับ
จะมันแค่จะ
นี่นะครับเราก็จะได้เก็บคำของเสร็จที่เรียบร้อยนะวันนี้เราก็จะกลับกันเลยเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมก็เช้านี้เราก็จะออกจากป่านะครับทุกคน เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
ผมรอข้างล่างนะ
มาอยู่ที่นี่ก็
ครับผมได้ครับ
ไง
เอ่อสองคืนสามวันนะครับผมใช่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับผมนะครับ พี เอฟ ซี เขามานอนชมธรรมชาตินะครับนะ
ไกด์มีไกด์อยู่ครับ
ครับ
ดูจากก็จะเป็นคนผ่านขยะนะครับดูแลความสะอาดครับ
ใช่ก็ก่อนกลับเราก็เผาขยะทิ้งกันสักหน่อยนะครับเราจะไม่เก็บขยะทิ้งไว้ในป่านะ
อืม ได้ครับผม
พี เอฟ ซี นะ
เดี๋ยวเดือดร้อน
ไปหาขยะมาดิ ไปดิ
<laughs> ถ้าแต่ก็อยู่นี่
อะไรวะบอก
ถ้าเต้นี่ไม่มีอารมณ์เลยเพราะว่าคิดถึงเมียนานแล้วนะครับ ดูคนน้ำเผานี่ก็เตรียมตัวพร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
ครับผม
นะ
ไปได้น้ำหน้าน้ำหน้าน้ำหน้าเลยหนักเดินก่อนหนักเดินก่อน คนแบกของน้ำหน้า
มันไม่มีอะไรหนักอะพี่
มันไม่มีอะไรเลยหนักตรงไหนเนี่ย
ขากลับนี่มันไม่มีอะไรหนักแล้ว
มันไม่มีอะไรหนักใช่ไหมเอาที่ผมอีกอันไหม
ไม่เอาครับ
นี่เรา
ใช่
น้องเด็กก็มีความสุขครับที่เราจะไปสิงคโปร์ <laughs> ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เราจะไปสิงคโปร์กันนะ
ใช่ครับผม
เอ้าเมื่อกี้เขาเรียกว่าหน้าตกขึ้นบีดูไอ้สี่คนละครึ่ง
สี่คนละครึ่ง
เออสี่คนละครึ่งนะ <laughs> ใช่พี่ยู
ครับ
อ่ะแล้วพี่ยูไปด้วยป่ะ
ไม่ไปครับ
อืมแหวะ ทำไมไม่ไปอ่ะ
ที่ห่างเมียไม่ได้
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่พี่ยูต้องดูแลลูกเมียนะครับผม
อืม
นี่นะครับเช้านี้ก็เราก็ได้เดินทางกลับบ้านดูพี่แอร์คนสวยอืม
ครับ
ไม่ใช่พี่แต่น้องเด็กคนเดียว
ไป
อันนี้คู่หูกันนะครับเนี่ย
นะ
ไหนไปทางไหนนี่
คู่หู
ตรงไปเลยครับ
ตรงมาเลยพี่
เอานึกว่าจะเดิน
เขาจดชื่อช่องไว้แล้วเนี่ยช่องไหนช่องไหนไม่รู้เนี่ย
เอาเครือไม้ออก
ผู้ว่าซ่าอยู่หนามูเห็นยัง
ด้านลงวันนะ
เอาพี่ ตะยุง
จริงหรือเปล่า ใช่เหรอ พี่แอนได้ไหมครับ เดี๋ยวถอดให้พี่แอนบ้างหมอ
อ่ะพี่ เออ
เครือไม้เหรอ
อ่ะจานมันนี่
ไอ้วะ
โอ้อาจารย์เด้นี่แข็งแรงฮะดูด้วยโอ้โหมีแต่กั้ง
มีแต่ก้างอะไร
ลูกพี่ดีๆนะ
ครับผมมีปุ่ม
อืมเฮ้ย ไว้ลูกพี่ใหญ่ใจเย็นนะลูกพี่เดี๋ยวลูกพี่ก็ตีลังกาละ
อีกแล้วการเนี่ยบักฮอก
จานใจเย็นนะครับ เดี๋ยวจานตีลังกานะ
โอ้แบกของหนักแค่นี้
อืม
ตีลังกาไม่ใช่แล้ว
ใช่ใช่ไป
ผมไม่ใช่พี่ชานะ
ใช่
เออาก็จะล้มอย่างเดียว
ใช่เหรอ
อ๋อฉวยโอกาสนี่
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเป็นคนชั่วเต็มตัวแล้วนี่
อะไรนะครับ ไม่ใช่ใบบอน ครับพี่ๆครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยเราก็จะออกจากป่าแล้วนะครับก็ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจกับพวกเราทุกๆท่านด้วยนะครับผมโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสิ่งสำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนกับพี่ๆนะ อ่า โอเคก็คลิปนี้ก็จะเป็นเพียงการพาพี่ๆ เอฟ ซี จากสิงคโปร์มาเที่ยวป่าดิบชื้นนะครับผม ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบายครับ
จะหาเมียสักคนหรือคนไม่สนใจ